สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะ นี่เราก็สิมาเฮ็ดอ่อมกบกินเนาะ อ่อมกบนี่ก็สิ ลวนให้มัน สุกนิดนึง มันเราก็สิเอา พริกลงนะ พริกที่เราตำไว้เรียบร้อย พริกที่ตำไว้เรียบร้อยก็เทลงเลยพร้อมกับน้ำจักหน่อย มีพริกมี รากผักชีนะครับเมื่อกี้ รากผักชี อ่อมกบสิเฮ็ดอ่อมกบเด้อพี่น้องเด้อ ปิดฝาไว้จักหน่อย อ่อมกบใส่ผักคาดนี่ผักคาด ผักคาดมันก็สิหืนๆจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นจากน้ำก่อน กบสุกคักคักแล้วสุกดีแล้วก็สิเอาผักคาดลงเนาะ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย แปดโมงกว่าแล้ว นี่ ว้าหอมหวนๆเลย เป็นใดเป็นใด กบ ปิดไว้อีก มันนี่ก็สิลง งานสายในจักหน่อยเนาะ เพราะว่า ที่จริงเขาก็เปิดร้านไว้เรียบร้อยแล้วแหละหาซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกิน กับข้าวถุง กับข้าวถุงเบิดแม่ค้าขายเบิดก่อน ฉันก็บ่ได้เฮ็ดนะ ไป เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันต่อนะครับ มาดูกันครับแหมเดือดแล้ว เราจะชิมดูเนาะ ยังไม่ได้ใส่ปลาแดกจักหน่อยนะ ชิมมันก่อนครับ ว่ามันจะเป็นรสชาติเป็นไง โอเค ชิมได้ที่แล้ว ชิมได้ที่แล้วเราก็สิเอาผักนี่ลงเนาะ ผักขาดลงไปเลย นี่ ผักขาดลงเลย ผักขาดลงเลย กลิ่นหอมผักคาดห่วยๆเลย หอมผักคาดห่วยๆเลย ปิดฝาจักหน่อย ปิดฝาแล้วเราก็สิมาทางนี้เนาะ นี่ ปลาแดก เป็นตัวๆเลย ลงทีหลังเนาะบ่เป็นหยัง เพราะว่า จางๆจักหน่อยนะ บัดนี้เราก็สิเอา นี่คือ ข้าวคั่วนะ ข้าวคั่วใส่ลงไป หอม คั่วลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อ นี่หอมข้าวคั่วกับหอมปลาแดกห้วนห้วนขึ้นมาใส่กันแล้วก็ อร่อยไม่ช้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ ปิดฝา รอให้ผักสุก กินได้ สุกแล้วครับผมสุกแล้ว นี่ก็สิมาตักเอาเนาะ ปิดไฟ ถอดปลั๊ก ตักแกงกันดีกว่า นี่ น้ำนิดหน่อย เอาเจาะเอเจะ สิประมาณนี้เนาะ นี่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นโต๊ะ มาครับทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ อ่อมกบแซ่บๆเนาะ ผู้ใดที่บ่ นี่ก็ ลองไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แน่นอน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อย่าลืมคันมีโฆษณาอย่าผ่านโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปให้จบ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย กินข้าวแซ่บๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้ทุกคนครับผม